อุ้ยเว้น word นี้
อะไรอะอะไรอะ
word นี้เว้นว่าไงอ่ะ
อุ้ย
เว้ย
หลอมแล้ว
อันนี้คือ word เผื่อใครยังไม่เคยเล่นนะจะเป็นชื่อว่า Trade Sector ความสามารถคือเราจะ reroll ฟรี1ครั้งฟรีทุกครั้งเวลาเริ่มใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
เวลาเริ่มตาใหม่อ่ะเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวก็เข้าใจ
ก็คือ
คุณเจอมาสเตอร์ยีผมเนี่ย
ประมาณนี้
เว้ยเว้นคนนี้เล่นนักดาบ
เดี๋ยว
<coughs> เร็วไปอ่ะ1-2เอง
เพิ่งจะตัวเดียวพี่เห็นแล้วเหรอ
ก็หยิบฟิวล่าก็คือเล่นนักดาบไง
เอาเขาอาจจะไปขายฟิโอล่าก็ได้
นี่ฮะ Trade Sector พอเริ่มมาปุ๊บนี่มันจะขึ้น refresh 0 บาทก็คือเราจะ reroll ได้ฟรีฟรีนั่นเอง
บอกเลยว่าเหมาะกับผมอย่างมากๆเพราะผมคือเทพรีโล
เอาอย่างนี้ขอใจไม่ไหวไม่เจอเลยอ่ะ
พูดอะไรวะ
<laughs> อุ๊ยเว้น
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยแรงนะ
อะไรอ่ะ อุ้ยได้มาสเตอร์ยี
โอ้ย
ซื้อยาโอดักดีไหมนะ
งือกะ
อยากซื้อยาโอจังเลยนะ
งื อกำแล้วกำแล้ว
คือกำหมัดหรอ
กำ
อะแอมแอม
อยากรอซื้อเชนตัวเนี้ย เดี๋ยวดูได้ตังค์ปะอุ้ยได้ตังค์โอเคซื้อเชนแล้วก็ reroll ฟิล่าโอเคสวยซื้ออย่างไว
เราจะแพ้เพื่อลงไปเอา item กันไหม
ใช่แล้วแหละ
แต่ถึงจะไม่ลงเอา item กูก็แพ้อยู่ดี
ผมยอมล็อกดีกว่าในเมื่อเรา reroll ฟรีก็เราล็อกแล้วเราซื้อบิทแข้ง2 ดาวเราจะได้
ถูกล็อกดีกว่า
ปึ๊บนี่แล้วเราก็ reroll ฟรีทีหนึ่ง
อุ๊ยบิ๊กแข้งมา
ขาดยาโอก็คือชนะเลย
เดี๋ยวยาโอผมโผล่มา3ตัวเมื่อกี้ซื้อก็คือเวล2อะ
จริงปะจ๊ะ
ลองไหมล่ะจ๊ะเดี๋ยวจะซื้อให้ดู เที่ยวผมไม่ได้ตัวเลยวะ
เล่นแหละ
ว่าจะเล่นเมดอินฟิล
อ๋อเห็นคนเล่นอยู่นะ
จริงปะเนี่ย
ยาโอไม่ออกว่ะ เวลาเราฟิลล่าแทนมันลงมาเทพแล้ววู้
โอ้ย ผมลงมาเยอะ
โอ้ลงน้อยจังวะ
ไปว่ะ
<laughs> 86เลยเหรอเฮ้ยได้ล็อตป่ะคนนี้หยิบน้ำตาแน่นอน Yi ให้ใส่อะไรบ้างนะ QSS TY
บับเบิ้ลเวฟคุณซูเด็ก
แล้วก็ Bubble Waste สิ่งที่ผมว่าน่าจะขาดไม่ได้คือ QS กับกุนซู Bubble Waste นี่อาจจะต้องขาดได้
ๆถูก เป็นสวอปเป็นอย่างอื่นได้บับเบิ้ลเวฟอะ
เนี่ยยาโอ2ตัวแล้ว เชน2ตัว Yi 0
ทำไมพี่เวลาเล่นแล้วพี่ได้เยอะจังตัวที่จะเล่นทำไมตอนผมจะเล่นดีเงี้ยทำไมผมไม่เจอแบบพี่บ้างวะแบบ หัวร้อนอะ
นักดาบเขาเลือกผมไงเขาไม่เลือกคุณนะ
อุ้ยแรงนะ <laughs> พี่ไอ้ดูชื่อคนนี้ดิ เขาชื่อฮาน่า
<laughs> ทำไมอ่ะเฮ้ยเขาถามว่าแทรกซึมขับหุ่นเหรอเอาแล้วถามแล้ว
แย่ที่สุดคนแบบนี้
ขอดองนะคืออะไรวะ
ผมรับไม่ได้
ขอดองนะแปลว่าอะไรวะดองมากินเหรอเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอุ๊ยเว้นยาโส2ดาวอ่ะแบบดองไว้ตัวไหนจะได้ไม่มาอุ๊ยแรงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ พี่ดู อุ้ยไอ โมโหมาก
แล้วคุณยังจะยังไปต่อเปล่า
โอเว่นโมโหมากไปต่อสิครับ
คุณจะยัง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแค่เราเจอเร็วกว่ามันเราก็ชนะมันแล้ว
ถูกแต่กูยังไม่เจอลัมเบิลเลย
เขาเจอยังอ่ะไปดูดิ
ยังเหมือนกัน
แข่งกันแข่งกัน
แล้วคุณจะมาดองตัวทำไมเราเล่นสองคน
วิโอ
มันไม่ซ้ำหรอกนะ
โอ้ผม2 ดาว2 ตัวแล้วแต่ว่ามัตตยียังคงเป็นหมันอยู่ไม่มีทั้งหมัดยังไม่มีทั้งต้านเวทเลย
อุ๊ย แพ้6 รอบติดแล้ว
เก็บสแต็กแพ้เหรอ
ใช่ได้ตาละตั้ง11 บาทกูไม่อยากแพ้
เฮ้ยเขาถามแล้วตัวไม่มาหรอแพ้ไปด้วยกันนะ
แหมถามกูยังกูอยากแพ้กับมึงไหมกูก็มีฟิตแล้วนะกูดูด้วยนะอ้าวมาอย่างนี้กูขอลงแทรกซึมสี่ไปเลย
เดี๋ยว ใช่เหรอฟิตมาแล้วเหรอ
ใช่
ก็ขาดใครอ่ะเอาลัมเบิล
ขาดลัมเบอร์
0เหมือนเดิม
มามะ
เอาไป
มาแพ้ด้วยกัน
เอามันอยู่ล่างสุด2 คนเลยนี่หว่าคนที่คุยกัน
<laughs>
ยินดี
ขอ recurve ได้ไหม
มึงออกคนแรกขออะไรก็ได้
เออว่ะน่าจะชนะละ
หลังจากแพ้กี่ stack นะ
8
ลัมเบิลก็ยังไม่เจออีกอ่ะ
ยังเลยแต่ไม่มีคนเล่นนะก็งงอยู่ทำไมไม่เจอ
คุยคนนี้เคลเขาเล่นทวยเทพแล้วก็ให้เคลตีฮิวอยู่ข้างหลัง
อุ้ยชนะแล้วรู้สึกตื่นเต้น
ถ้า Yi ออกบัตเตอร์จะเป็นไงวะ ก็คือฮิวฮิวซ้อนฮิวฮิวจาก
ไม่รู้ว่ะ
meditate แล้วก็ฮิวจากการ auto attack อีกทีนึง
อุ้ยผมชนะแล้วนะอุ้ยคาซิก3 ดาวฮัลโหล
เนี่ยลัมเบิลพี่มาแกเวนเชี่ยมาจังเลยคือกูต้องการบัตเตอร์
ขอร้องเถอะ
Yi ขอร้อง
อุ้ยสวัสดีครับ
ขายซายาซื้อลัมเบิลให้ดูป่ะดูป่ะดูป่ะ
อืม เอา
<laughs> ยีดาวเดียวแล้วมันแบกไม่ได้เลยอะเบาเกินมี
ไม่ให้กูชนะดีแล้ว
ดับเบิลเวฟกัน ไหนเป็นดูลัมเบิลดูนี่ไง
เฮ้ย
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
report ครับ
อะไรวะผมใส่ QSS ให้ Yi ก่อนแล้วกัน ส่วนยาโอก็ GA ไปเลยลูก
อ้าวหวัดดีนายแทรกซึมอุ้ยนายได้ลัมเบิลแล้ว สาม
<laughs> เขาแปลงร่างหุ่นยนต์แล้ววะ เขาแปลงร่างหุ่นยนต์แล้ววะ
แต่ไม่เป็นไรผมโกงกว่าเพราะว่า ผมมีชาโค
เขาไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
อ๋อชาโคเว้น2
นี่แน่
ดาวด้วยนี่หว่า
นี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วใครสามผมก็จะ3 ดาวแล้วด้วย
ขิงกันเข้าไป
แต่เด
Yi กูไปไหนดีกว่าอุ๊ย Yi มาฮะ นับเลเวลก่อนแล้วกัน
ผมจะอัพขึ้นเวล7ละผมไม่ไหวละ
บิ๊กแข้งลงไปตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อ Yi Yi 2 ดาว บอกเลยว่าหล่อมเฮ้ยพี่เจอออเรนโซว่ะซื้อแม่งเลยซื้อมาเฉยออเรนโซอ่ะไม่รู้จะลงตัวอะไร
อุ้ย
คอมนี้มันต้องเวล 8อ่ะลง mythic 4ไม่เจอลูลูไงก็เลยซื้อออเรนโซไว้เผื่อแบบออเรนโซจะไม่ออกแล้วออกลูลูแทน
คนนี้เล่นเหมือนพี่เลยปะ
Yi 2ดาวแล้วโว้ยแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเดี๋ยวไปหาโอ3 ดาว
สามดาวสามดาว
แม่โอเหลือตัวเดียวเว้ย3ดาวผมว่าเวิร์ดนี้เขาทำมาดีนะเหมาะสำหรับ ประเทศเราดิ
พี่ผมไม่เจอพี่ไอ้
เจออะไร
เวล7แล้วแต่ยังไม่เจอลัมเบิลเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลือด51ยังไหวอยู่
ใจมันล่มไหมฮะใจมันล่ม
เขามีลัมเบิลยังตรงนั้น
อุ้ยทีมสองดาว
อุ้ยจิน2ดาวคืออะไร
มีแล้วเขามีลัมเบิลแล้ว
ลัมเบิลเขากี่ดาวคุณดูเขาดิ
เนี่ยเขาเจอพี่อ่ะ เขาชาโก้สองดาวแล้วด้วยอะไรอ่ะ
เออว่ะ เออว่ะ ไหนชาโควะอ๋อเห็นแล้วแต่ชาโคไม่มีของอะแล้วทำไมคาซิก3ดาวแล้วใส่บัตเตอร์อะนี่เขา
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรคือการเวล8แล้วเหรอที่หนึ่ง
ไม่ใช่คาซิก3ดาวแล้วใส่บัตเตอร์เท่ากับเขาขายคาซิกไม่ได้แล้วนะเขาเดินเกมผิดปะเนี่ย
เขาพลาดเขาพลาด
ไปลัมเบิลดาวเดียวลัมเบิลดาวเดียวข้างหลังไม่มีลัมเบิลด้วยแต่มันซื้อแอชดองไว้ข้างหลังเต็มเลยนะมันสองจิตสองใจมากนะเนี่ย
แม่งเวล 8อยู่คนเดียวเลยพี่ไอ้
คือ ไม่คืออย่างน้อย Yi อะถ้าไม่วอร์ม็อก ถ้าไม่บับเบิลเวสอะก็อยากได้ ต้านเวทอยากได้ต้านอะไรสักอันหนึ่งไม่ต้านเวทก็ต้านเองไม่อะไรหยิบ recurve มาเผื่อเจอ recurve อีกอันหนึ่งตีไกลแม่ง
ก็มาดิครับ
เอาวะเอาวะมีคนเจอแล้ววะ
นี่แน
เฮ้ยพร้อมเลยเหร่อพร้อมเลยเหรอหุ่นยนต์คุณพร้อมเหรอ่
นี่แน นี่แน
หุ่นยนต์พร้อมรบวะ
่ ห้ามแย่งเล่นเข้าใจไหมนี่ได้อีกตัวด้วยนี่ครบลัมเบิลสองดาว
เนี่ยเพราะมันมีคนเล่นเวทอยู่ก็เลยถ้า Yi ต้านเวทก็น่าจะแจ่มไม่น้อยพี่ต้องเก็บ50 บาทแล้วก็หายาโอ2ดาวเอ้ย3ดาวเพื่อเคลียร์สล็อตข้างหลังไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ฝากวิงวอนเพิ่มเวิร์ดอันนี้ด้วยนะไลออดเวิร์ดแบบสล็อตข้างหลังมี2แถวอะ
อะไรกันครับเนี่ย
ดองตัวกันให้แบบคือแบบจะเกิดอภินิหารการดองตัวน่าจะฮาดีนะตอนนี้เราดองได้9ตัวใช่ไหมแล้วพอเรามีแบบ เป็น2แถวก็ดองได้18ตัวอุ้ยเจอหุ่นยนต์หรออ๋อเวนนี่หว่า อุ้ย Yi แตกเลย
ขอชนะเธอ
นี่ไงเคลียร์สล็อตข้างหลังขอบคุณครับคือคอมนี้แนะนำไว้สำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นถ้า Yi ไม่3ดาวที่1ยาก
แต่ถ้า Yi สามดาวก็คือ easy
ก็คือ สบายอ่ะคือสบายอ่ะเพราะ
ยิ่งโอสามดาวกับ Yi สามดาวคือ easy
โอ้3ดาวยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ Yi ต้อง3ดาวเพราะ damage มันอยู่ที่ Yi เยอะมากเพราะคือ true damage มันแบบ
จริงคือมันแรงแบบขี้แตก
โอ้ไม่ได้สุดท้ายก็คือไม่ได้ต้านเวทใส่กุนซูเลนเบส2อันได้ปะ ลูลูว่ะทุกคนครบคอมว่ะอัพเวลแม่งเลย รีบบีบให้คนอื่นแพ้เราเรียบร้อยครับครบแล้วฮ่าฮ่าสุดจัดอันนี้คือสุดจัดผมบอกเลย Yi ผมขอใส่เป็น วอร์ม็อกแล้วกันนะจะได้ถึกๆยาโอน่าจะต้องใส่เป็น Static Sheep Static Sheep กับIonic Spark
สบายนะเนี่ยพอพี่เล่นอ่ะแบบสบายอ่ะที่กูเล่นนะคือแบบ
ก็คือสบายเหมือนกัน
ฮ่า ก็คือเหนื่อยอ่ะไอชิบหายเอ้ย
ไม่มีคนเล่นนักดาบเลยรอบนี้นี่ฮะแล้วก็ด้วยความที่เป็น World Trade Sector เราก็ไม่ต้องรีบฮะเราก็แค่รอเก็บ50 บาทแล้วก็ reroll ค่อยๆ reroll ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเจอ Yi 3ดาว
ผมซื้อยีดักเดี๋ยว
ขอร้อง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 
ผมซื้อยีดักละ
3 ดาวแล้วเนี่ยไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่ก็2 ดาวเฮ้ยผมเจอนักเวทผมบอกเลยว่ารีรับ4นะฮะคุณไม่สามารถต้านทานผมได้แน่ๆสบายอ่ะมีรีรับ4อ่ะไม่เข้าอ่ะบอกเลยว่าไม่เข้าไม่เข้าก็ออกไปนี่
อุ้ยชนะว่ะบ๊ายบายครับเนี่ยแอสสามดาวละ
เก็บตังค์กันต่อไป ใช่เหรอ
เนี่ยดูดีเขาไม่เล่นแล้วอ่ะลำ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วอุ๊ยผมเจอ
อุ้ย
เฮ้ยเว้นบอลเลอร์บาร์ว่ะแต่ว่า
เออเห็นอยู่
มอไฟ3ดาวเอสเรียว3ดาว Y 3ดาวแต่เวล7นะจิงยังไม่มีเลย ยังไม่มีจิงแต่คือนักสู้แม่งคือแบบ3ดาวทุกคนอะ ไลเทมตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ลงวะ เขาจะตายแล้วนะ
เออ ไอคนชื่อไอ้นี่ปะ
ควิน ADC อ่ะ คือเขาจะตายแล้วนะเนี่ยน่ะ
เออ
ตาย What
อันนี้ก็งงอยู่ผมก็งงอยู่ผมไปดูมาอยู่
ไอ เทมกองข้างหลังเยอะมากเราเอาไอเทมนี่ไปดีกว่าไอเทมขี้โกง <laughs> ปล่อยลอย1คนตัดกำลังเฮ้ยเว้นขึ้นไฟแล้วเหรอ
เนี่ยผมเจอมันผมจะตบขี้มันเพี่
ตบขี้คืออะไรวะ
ข้อหาแย่งเล่นหรอ นี่แน่
เขาก็ย้ายให้คุณแล้วไงเขาหาไม่เจอเขาก็ย้ายให้คุณแล้วไง
นี่แน่ เฮ้ยผมแพ้ไอสัตว์แพ้แอสสามดาวไอ้เหี้ย
แพ้ตัวอะไรแอชนะ
แพ้แอสสามดาว
เฮ้ยผมสบายสบายเลยว่ะ เบาะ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  ถึกชิบหายยาโอเลื่อนไม่ลดเลย น่าจะแพ้แค่คอมไม่เว้นอ่ะเจอด้วยสัตว์มานี่ดิ
ตัง
ไหวเปล่าวะ
ผมไม่น่าไหวนะพี่เยา
โยขึ้นใครอ่ะก็ต้องขึ้นหุ่นยนต์ป่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยหุ่นยนต์แตกเลยอ่ะ
เนี่ยแต่หุ่นยนต์แตกเลยนะ เออ
หุ่นยนต์แตกอ่ะ อุ้ยไหวว่ะ
ก็ถึงบอกมันไม่ไหวยาโอสาม ผมเคยเล่นอยู่ยาโอสามดาว
มันขึ้นกี่ครั้งวะ
โอ้ย ท็อปเซ่
อุ้ย top 4ว่ะอย่าลืมเอาไปเล่นกันนะครับผมครับผมยังอยากเห็นโซลกา3ดาวอยู่ว่ะ
เอามาทำไมครับเนี่ยทวยเทพอุ้ยเนโกเฮล
โกงที่โกงผมไม่ชอบหรอกเฮ้ยผมเจอคนที่แย่งคอมคุณเล่นอ่ะ ท้ายสุดแล้วเขาเปลี่ยนเป็นอะไรแล้ววะเนี่ยเขากลายเป็นดาร์คสตาร์7ไปแล้วว่ะ
ดักสตาร์เออ อุ้ยผมเจอที่หนึ่งว่ะผมน่าจะแตกว่ะ
เขาพลิกแพงมาขนาดนี้ได้ยังไงวะ
แย่ผมน่าจะแตกอะเจอที่หนึ่ง
เฮ้ยพี่สู้ไม่ได้อ่ะ อุ้ยแรงเกินแรงเกินอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่ไหว โอ้เหลือแอชตัวเดียว
เฮ้ยผมแตกอุ้ย
อุ้ยเหลือ3คุณเวล8ยังเนี่ยอุ้ยเอ็นนี่3ดาวเฉิน3ดาวไปครับหลอมหลอม บิ๊กแข้ง3ดาวไปครับหลอมหลอม
พอเธอก็มาดิครับสามดาวสี่ตัวไอสัตว์ไอ้
3ตัวเอง4ตัวอะไร
สี่ตัว
ใค
แอนนี่ชาโคไคสะ
รเว้นอ่ะนะ
คาซิกเออพี่ดู
ควายพี่3ตัวเอง
ผมมาสี่ตัวไอชิบหายก็มาดิครับ
พี่รอมาได้ยีพี่อยู่
รักสตาร์ก็มาดิคร
นักัตายพี่สู้ไม่ได้อ่ะแรงเกินนะ
บรักสตาร์ก็มาดิครับ
อุ้ยตีอะไรวะเนี่ย
ดาร์คสตาร์เหรอครับดาร์คสตาร์ก็มาดิครับ
เว้นแพทที่หนึ่ง
เออที่หนึ่งโกงจริง
มันเวล9แล้วฟอร์จูนมัน2ดาวอ่ะ โอ้ย
ดาร์คสตาร์ก็มาดิครับ
เฮ้ยเหลือเรา3คนแล้วว่ะที่หนึ่งไม่ไหวอ่ะคืออย่างเดียวที่จะไหวก็คื
ที่หนึ่งไม่ไหว
อยีเราควรจะ2ดาวเอ้ย3ดาว
หรำหรำเจอที่หนึ่งแน่เลยเอ้ยผมเจอเออเจอที่หนึ่งอีกแล้วว่ะ
เจอลังปลอมเว้นไม่ไหวว่ะ
มัน GA สี่ตัว
จริงๆที่หนึ่งอ่ะถ้าเกิดยีพี่เป็นบับเบิลเวสอ่ะพี่ว่าพี่สู้ไหวไหมเว้ย แต่มันเป็นแค่วอร์ม็อกอ่ะ
อุ้ยผมไหวว่ะ เอ้ยผมไหวแล้วว่ะผมสามดาวสี่ตัวแผงฤทธิ์ว่ะ
โหเฮียตั้ง4ตัวที่หนึ่งมันไม่มี3ดาวไม่ใช่เลย
ใช่น่าจะใช่เอ้ยหรือไม่ไหววะ ไม่ไหวไหว สบายสับ
เอาพี่สู้หุ่นยนต์เว้นได้ เงินเว้นต้องค่าให้พี่คนนั้นน่ะ
กูจะฆ่าให้ยังไง
<laughs>
มันเหลืออีกตั้งสองสามรอบกว่ามันจะตาย
อุ้ยขอลูลูเอ้ยกูออกก่อนเสร็จกูลูลู2ดาวแล้ว
ตัวปลอมพี่
ที่หนึ่ง unit แพงแม่งเยอะมากนะวูคง2ดาวอาเรเลีย2ดาวเคล2ดาวฟอร์จูน2ดาวมีแต่ unit แพงๆแล้วเมื่อไหร่มาตายีผมจะ3ดาวอะ
ผมไม่รู้ครับ
ยีกูขาดเพียบเลย
เนี่ยผมเจอร่างปลอมพี่อ่ะเออน่าจะแพ้ละ
ยีขาดดิ3 4 3 3 3 3 4 4ตัว4ตัว4ตัว เฮ้ยตีนี่สู้ยังไงวะเฮ้ยแต่รอบนี้ลูลู2ดาวอาจจะมีหวัง เพราะว่า skill ลูลูแล้วมันดีมากๆนี่
โอ้ยผมแพ้พี่ไอ
เสกให้เป็นเด็กเสกให้เป็นเด็กเสกให้เป็นเด็ก
บายบาย
เสกให้เป็นเด็กเว้นไม่ไหวอะไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ถ้าพี่มาตัดผมอ่ะพี่เอาตัวปลอมมาฆ่าผมอ่ะ
สู้ไม่ไหว พี่สู้มันไม่ไหว ต้องเทหมดหน้าตักแล้ววะ
เอามา
เทวะไม่เทวะ
ผมทั้งหมดเลย
ว่าสู้ไม่ได้
ขายไปครับ
ไม่ไหว
เฮ้ยไม่ทันแล้วเร็ว
ไม่ได้อะไม่ทันอะ
ผมมา easy เลยเจอไอ้เนี่ย
ไม่เป็นไรเปลี่ยนแปลงอะ position ก็ไม่ได้เปลี่ยน ที่ต้องเปลี่ยน position เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในรอบนี้คือไม่ได้เปลี่ยน position อ๋อเราต้องเอา
เฮ้ยพี่ชนะตอนเนี้ย
เออว่ะทำไมเหมือนดูดีกว่าวะอุ้ยโซกาฮิวบึ่งขึ้นมาเมื่อกี้ ไอเรียยังอยู่อุ้ยไอเรียตายโอเคแต่ GA ยีตีอยู่แต่ GA อีกแล้ว เลิก GA ที เฮ้ย
บอกแล้วว่าชนะ
position ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเกิดอะไรขึ้นวะ
แต่พี่ต้องชนะมันอีกสองตา
อะไรเอาลูเดนมาทำไมเนี่ย
ใส่ลูลูไงจะได้เฮกเร็วๆ
อุ้ยเนโกเฮล ขอยีอีก2ตัวขอยี3บาท 3 บาท
เร็ว 40 บาท อัตยี
3 บาท3 บาทหมด ตัวเดียว
เร็วไม่เจอเหรอ
ไม่เจอไม่เจอเปลี่ยน position อยู่
พี่ต้องชนะอีกรอบนี้อีกรอบหนึ่งถ้ามีโอกาส
<laughs> ถ้าแพ้กูก็ตายอ่ะ แข่งฮุกใครวะไม่ได้ดูเลย
ฮุกฟอร์จูนเนี่ย
ดูไม่รู้เรื่องเลยอ๋อฮุกฟอร์จูน
เว้ยสวยฮุกฟอร์จูนอ่ะเนี่ยฟอร์จูนตาย
โอ้ยฟอร์จูนตาย ยังไงยังไงลูลูเฮก ปึ๊กเฮกมันก็มีเฮกเหมือนกันนะโยขึ้นสวย Yi ยังอยู่ Yi ยังอยู่ Yi ยังอยู่
ชนะชนะ
ยังอยู่โอ้ย Yi โดนเฮก
ชนะชนะ
Yi โดนเฮก Yi โดนเฮกอาลูลูเฮกว่าแม่งอยู่ที่ลูลูเฮกอะตอนเนี้ย เฮ้ยชนะว่าชนะว่า
ชนะแหละ ยีสามดาวต้องมาแล้วยีสามดาวต้องมาแล
เอาแล้ว รอบสุดท้าย ไป้โอ้ยโอ้ย
ว โอ้โหชนะแล้ว
ก็มาดิค่ะโอ้ย
โอ้โหโซน่าสามดาวอีก
หลอม
โซน่า
หลอม อ่ะบอกเลยว่าหลอมหลอมอ่ะสามดาวกี่ตัววะเนี่ย
สี่ตัวห้าห้าห้า
1 2 3 4 5ตัว
ห้าตัว
ตัว3 บาท2 บาทแม่ง3 ดาวหมดอะ เอาเว้ย ไปมาได้ Yi
นี่แหละครับเทรดเซกเตอร์
มานี่คือผลของ trade sector นะฮะ บอกเลยว่าถ้าคุณไม่3 ดาวอย่าเล่นนะฮะ trade sector ไปโอ้โหเละเละเละ เละเอ้ยอะไรฟอร์จูนกูเพิ่งเห็นมีอะไรข้างหลังเต็มเลยอะเขาจะฟอร์จูน3
เอาเหรอ
ดาวหรอ กีเว่นเห็นปะ
ไม่ได้มอง
ข้างหลังมันขาดฟอร์จูนอีกตัวเดียวเว้ยไปโอ้ยโอ้ย
แล้ว โอ้โหชนะแล้ว
ไปโอ้โหเละเละ